จุดสำคัญที่เรากำลังจะไปนี้ก็คือพระพุทธบาทเวินปลาพระพุทธบาทเวินปลานี่ในตำราอุลังคธาตุนี้ได้บันทึกมานานแล้วว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมายังอาณาจักรศรีโคตบูรณ์แล้วเมื่อท่านจะกลับพญาปาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกพญานาคทั้งหลายก็บอกว่าขอสิ่งที่ระลึกหรือรอยที่ระลึกไว้ให้กราบสักการะบูชาท่านก็เลยประทับรอยพระบาทไว้บนหินคือพวกพญาปากบางนะพญาปาปากพวกนาคพวกอะไรเขา
ครับ
ขอให้ประทับไว้เพื่อเขาจะได้กราบในเมื่อท่านจะกลับแล้วใช่ไหม ได้มีรอยเท้าไว้กราบไว้ไหว้ท่านก็เลยเมตตาประทับไว้
ชื่อสะดุดหูมาก เวิร์นปลาเนี่ยเป็นคำโบราณไหมครับ
เขาเป็นคำโบราณ
หมายถึงอะไรครับ
เป็นคำอีสานคือหมายถึงมันเป็นที่ลึกแล้วมีน้ำวน
เวิร์นก็คือวน
เวิร์
วนกับเวิร์นอ๋อ
น อะไรมีน้ำลึกน้ำไหลแล้วพวกปลาจะมาอยู่และผมเดาเอานะว่า จุดนั้นจะต้องมีเมืองพญานาคเหมือนกันไม่ยืนยันเขาบอกว่า มีของมีค่าอยู่ด้วยนะ
ฮะ
พวกสองฝั่งโขงนะไทยลาวจะเอาของมีค่า เพชรนินจินดาพวกทองคำเอ่ยอะไรเอ่ย มาไว้ที่เวิร์นนี้ถือว่าได้บุญเพราะฉะนั้นเวิร์นปลาเป็นจุดหนึ่งซึ่งนักล่าสมบัติก็มาเรื่อย